สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันแม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปในแต่ละวันนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่สิบเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามนะคะตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมดสี่ครั้งราคาของครั้งที่สี่ประกาศราคาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่สิบเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามประกาศราคาครั้งที่สี่เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสาม แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้คือวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามจะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งในช่วงที่เปิดตลาดในช่วงเช้าในครั้งแรกนะคะจะมีราคาที่ปรับขึ้นไปหรือว่าราคาจะปรับลดลงมาไหมแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะอย่างที่บอกนะคะแม่ออมสินนำเสนอคลิปทุกวันนะคะแต่ว่าจะมีคลิปคละๆกันไปในตลอดทั้งวันนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ